สวัสดีค่ะ สาวๆนุ่งซิ่นทุกท่านนะคะ แล้วก็สาวๆปารีเซียนทุกท่านเช่นกันค่ะ วันนี้นยุงมากับปาเต๊ะสวยๆค่ะลายดอกไม้ ผ้าราคาไม่แพง ซึ่งใครๆบอกว่านี่มันผ้าถุงแม่บ้าน ผ้าถุงคุณยาย คุณป้า คุณน้าคุณอา แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ วัยไหนเราก็ใส่ได้ เด็กก็ได้ วัยรุ่นก็ได้นะคะวัยผู้ใหญ่ได้หมดค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชายอยากจะใส่บ้างก็ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ชายนะคะ จริงๆเขานุ่งผ้าถุงหรือว่านุ่งสโรงที่ที่ชาวบ้านถักทอกันนะคะ วันนี้นยุงจะมาสาธิตนะคะ วิธีนุ่งผ้าถุงแบบเบสิกเบื้องต้นนะคะง่ายๆนะคะ ใครมีผ้าถุงอยู่รีบไปคว้ามาค่ะนะคะ นี่คือผ้าถุงที่เย็บถุงแล้วนะคะ สวมใส่เข้าไป ตรงนี้จะเป็นชายตะเข็บผ้านะคะ เราเอาไว้ตรงกึ่งกลางหรือว่าเอาไว้ด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้แอบซ่อนตรงลายตะเข็บเอาไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบนุ่งง่ายๆนะคะ จะต้องมีหนังยางด้วยนะคะ เอาไว้รัดวิธีนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ไม่ต้องพูดมาก นี่นะคะ จับมาไว้ตรงกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้ว เมื่อเราวัดได้ตรงกึ่งกลางแล้วตรงตรงนี้จะเป็นตะเข็บนะคะ มือซ้ายเริ่มขยุมผ้า ตามกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ขยุมให้เป็นจีบนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ จีบเรื่อยๆนะคะ จีบไปเรื่อยๆนะคะ จีบให้สวยๆนะคะ ดึงผ้าขึ้นมานิดหน่อย ค่อยๆดึงทีละเป็นจีบเป็นจีบสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้กึ่งกลางแล้วนะคะ ตรงนี้กึ่งกลางแล้ว ดึงผ้าขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ให้เป็นจีบ เพื่อให้เป็นรูปลักษณะเป็นรูปพัดนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้ลักษณะผ้าอย่างนี้แล้วเราก็จะใช้หนังยางนะคะ รัด นี่อยู่เอาหนังยางก่อนนะคะ นี่ค่ะ จับให้ได้รูปทรงนะคะ ให้สวยงามตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็หนังยางค่ะ รัด ไปเลย แต่ก่อนจะรัดก็จับจีบด้านหน้าสักหน่อยนะคะ เพราะด้านหน้าเนี่ยจะต้องเป็นจีบ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เชิงจีบทีเดียว จะเป็นลักษณะขยุ่มขยุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เดินง่ายค่ะ รับรองว่าไม่สะดุด เสร็จแล้วก็รัดเลยค่ะ รัดเลยนะคะ ตรงนี้หมุนเข้ามาหาตัว บิดเข้ามาสักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เอาด้านหนังยางที่เหลืออีกทบหนึ่ง นี่นะคะ เมื่อได้ทบอย่างนี้แล้ว หมุนค่ะ หมุนเลย หมุนจีบ ลักษณะ จับจีบให้มาเป็นลักษณะเป็นรูปพัด นะคะ รูปพัดกลับหัวค่ะ ดูจัดให้ได้ รูปทรงสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะไปได้รูปดอกไม้หรือรูปพัด สวยๆนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นเบสิกง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาจัด นะคะ จัดทรง นะคะ ให้ได้รูป ทรงสวยๆนะคะ ตรงนี้เดินสะดวกมากค่ะ ง่ายมาก ไม่ติดตะขุกตะขัก ไม่พรึบพรึบพรับพรับนะคะ สะดุด ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่มีความมั่นใจ กลัวว่า ซิ่นจะหลุด นายหญิงแนะนำให้มีเชือกค่ะ เชือกอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเข็มขัดเก๋ๆก็ได้ค่ะ เอามารัด เพื่อความมั่นใจว่าซิ่นของเราน่ะไม่หลุดแน่ <laughs> เนี่ยค่ะ รัดเข้าไป อันนี้เป็นเชือกปอมๆนะคะ ซื้อจากเชียงใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ สวยเลย ถ้าเป็นเข็มขัดเงินก็จะสวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ขอให้เป็นเข็มขัดเส้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องเส้นใหญ่มาก อย่างยุงเนี้ยตัวหนาล่ำบึกจะต้องเป็นอะไรที่เส้นเล็กๆนะคะ ถ้าต้องการความหรู <laughs> ขึ้นมาหน่อย ดูเก๋ไก๋ขึ้นมาหน่อยนี่ยังมีปอมๆ อีกชั้นหนึ่ง จึ๊บ นี่ เข้าไปก็ดูเก๋ไก๋ เป็นไงคะ ดูสีสัน รับซัมเมอร์นี้เลยค่ะ ถ้ายังไม่พอ เอาเพิ่มอีกข้างหนึ่ง <laughs> เอาเยอะๆ แต่งเยอะๆค่ะ เทรนด์ Spring Summer เนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องเยอะๆ ถ้าอะไรที่เยอะๆแล้วจะดูเป็นคน in trend <laughs> นี่ค่ะ เก๋ไก๋มากไหมคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีนุ่งซิ่นเบสิกแบบง่ายๆสำหรับผู้ที่เพิ่งหัดนุ่งซิ่นนะคะ แบบนี้ไปงานก็ได้ ไปปาร์ตี้ก็ได้ ไปทานข้าว ไปแล้วแต่จะไปที่ไหนค่ะ รับรองค่ะ ไม่มีเชยค่ะ มีแต่คนจะหันมามองเรา รับรองไม่ผิดหวังแน่ค่ะ ส่วนกระเป๋า ก็ยังมีกระเป๋าใบเก๋ นี่ค่ะ อายใครที่ไหนล่ะ ไม่อายนะ <laughs> เอาจะเก๋ขนาดนี้ดูสิ นี่หลุยส์วิตตองก็หลุยส์วิตตองเถอะ สู้นกยูงได้ที่ไหนล่ะ นี่ออกจากบ้าน ซัมเมอร์นี้แน่นอนค่ะ ไม่พลาดค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ชอบแบบไหนก็เอามา adapt เอามาประยุกต์นุ่งให้สวยงามค่ะ จะไปกับส้นสูงก็ได้ จะไปกับรองเท้าคัชชูก็ได้แบบส้นเตี้ย หรือจะไปกับรองเท้า คีบรองเท้าแตะ แล้วแต่คุณเลือกเอาค่ะว่าจะเอาแบบไหนค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ พบกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ได้เวลาแล้ว หิวข้าว